โอเคสำหรับในคลิปนี้นะครับผมก็จะมาอัปเดตนะครับแอปที่สามารถหาเงินเข้า True Money Wallet ได้นะครับในวันนี้นะครับเป็นยอด 150 บาทนะครับที่ทำการถอนเข้ามาใน True Money Wallet นะครับก็สำหรับคนไหนที่ยังไม่เคยทำแอปนี้นะครับก็สามารถติดตามรับชมรับฟังคลิปนี้ต่อได้เลยนะครับก็อันนี้นะครับเป็นยอดที่ได้รับเข้ามานะครับทุกคนก็ขออนุญาตตัดเข้าไปในแอปเลยนะครับซึ่งแอปนี้นะครับมีชื่อว่าแอป TapCoin นะครับทุกคนก็เดี๋ยวผมจะทำการถอนอีก1ยอดนะ75 บาทตรงนี้นะครับนี่ก็กดยืนยันการถอนได้เลยนะครับเขาบอกว่ารอประมาณ 1-3 วันทำการนะครับแต่ว่าไม่กี่นาทีนะครับเงินก็เข้าเรียบร้อยแล้วนะครับก็สำหรับคนไหนที่สนใจนะครับเดี๋ยวผมกับจอจะไปสอนทุกคนเนาะทำการดาวน์โหลดติดตั้งแอปนะครับและทำการถอนเงินเริ่มต้นฟรีเข้า True Money Wallet กันนะครับแล้วก็ตอนนี้นะครับเงินก็เข้ามาเรียบร้อยนะครับ2ยอดตรงนี้นะครับ75 บาท2ยอดเนาะตอน สองทุ่ม 23นะครับทั้ง2ยอดเลยนะครับก็สำหรับคนไหนที่จะดาวน์โหลดนะครับลิงก์ก็อยู่ใต้คลิปวิดีโอนี้เลยนะครับหลังจากที่ทุกคนกดลิงก์มานะครับเราจะมาเจอหน้านี้นะครับซึ่งยอดที่เราจะถอนได้นะครับจะมียอด1บาทนะครับที่เราสามารถถอนเข้า True Money Wallet ได้เลยนะครับแล้วก็จะมียอด6บาทตรงนี้นะครับก็จะสามารถถอนเข้า True Money Wallet ได้เหมือนกันนะครับแต่ว่า สำหรับยอด6บาทตรงนี้นะครับมันจะต้องใช้แต้ม 8,000 แต้มนะครับในการถอนเนาะซึ่งหลังจากที่เราลงทะเบียนเสร็จนะครับเราถอนยอด1บาทเสร็จนะครับหลังจากลงทะเบียนเสร็จนะเราจะได้แต้มมาอยู่ที่ 2,998 แต้มนะครับก็ประมาณ 3,000 แต้มเนาะแล้วก็เหลืออีกประมาณ 5,000 แต้มนะครับที่เราจะ มาทำการหาในแอป TapCoin นะครับเพื่อทำการถอนยอด6บาทต่อไปนะครับก็มาดูกันเลยนะครับซึ่งแอปนี้นะครับสามารถทำเงินได้มากกว่า6บาทนะครับก็หลักต่อไปก็จะเป็น75บาท100บาท200บาทประมาณนี้สามารถทำได้กับแอป TapCoin นะครับสายฟรีที่ไม่เชิญเพื่อนก็สามารถทำได้นะครับแต่ว่าเราเนี่ยก็ต้องขยันทำนิดนึงนะครับเดี๋ยวไปดูกันนะว่าเราจะทำอย่างไรนะครับผมมีเทคนิคอยู่เนาะก็เริ่มต้นนะครับดาวน์โหลดติดตั้งแอปนะครับก็กดรับทันทีตรงนี้ได้เลยนะครับจากนั้นก็ให้เราเนี่ย ทำการกดติดตั้งนะครับสำหรับแอป TapCoin จะรองรับระบบปฏิบัติการ Android นะครับทุกคน ก็หลังจากติดตั้งเสร็จแล้วก็กดเปิดเข้ามาในแอปได้เลยนะครับนี่กดเปิดเข้ามานะครับพอเปิดเข้ามาเสร็จเรียบร้อยก็ใช้ Facebook หรือบัญชี Google ในการล็อกอินเข้ามานะส่วนตัวผมจะใช้บัญชี Facebook นะครับก็ล็อกอินเข้ามาได้เลยนะครับ คราวนี้นะครับผมก็จะขอตัดกลับมาในแอป TapCoin ก่อนละกันนะครับทุกคน สำหรับเจ้าตัวแอป TapCoin นะครับหลักๆนะครับการถอนเงิน1บาทเข้า True Money Wallet เริ่มต้นนะครับมาที่คำว่าชั้นนะครับจากนั้นนะครับกดตรงคำว่าถอนเงินตรงนี้แล้วก็ให้เราเนี่ย สังเกตนะมันจะมียอด 1 บาทตรงนี้อยู่เนาะซึ่งยอด 1 บาทตรงนี้เราเนี่ยไม่ต้องใช้ coin เลยนะครับนี่มันขึ้นว่า0 coin เนาะก็คือไม่ต้องใช้ coin นะถอนได้เลยนะแล้วก็มากรอกเบอร์ตรงนี้นะครับแล้วก็กดยืนยันการถอนด้านล่างนะครับพอเราถอนเข้าเสร็จนะครับยอดต่อไปที่ถอนได้ก็คือยอด6บาทนะแต่ว่าตรงนี้ผมถอนไปแล้วนะครับยอด6บาทจะสามารถถอนได้ครั้งเดียวนะครับหลังจากที่เราถอนเสร็จแล้วยอดก็จะหายไปเนาะแล้วก็จะเป็นยอด75บาท150บาท300แล้วก็750บาทนะครับซึ่งแอปนี้สามารถถอนเงินได้สูงสุดอยู่ที่750บาทต่อครั้งนะครับโอเคคราวนี้นะครับเรามีแล้วประมาณ 3,000 แต้มนะจากการที่เราสมัครเข้ามาเมื่อกี้นะครับต่อไปนะครับผมก็จะไปสอนหาอีก 5,000 แต้มนะครับก็ให้เรากดกลับออกมานะครับและกดไปตรงคำว่าหน้ากิจกรรมตรงนี้นะครับ พอเรากดเข้ามานะครับหลักๆนะสำหรับการหาแต้มนะครับนี่ก็จะมีในส่วนของการล็อกอินรายวันนะครับตรงนี้ก็มากดรับได้เลยนะครับแล้วก็จะมีในส่วนการเล่นเกมแล้วก็มีส่วนของการทำภารกิจนะสะสมคะแนนพิเศษตรงนี้นะครับ ก็กดรับภารกิจตรงนี้ได้เลยนะเดี๋ยวผมจะสอนทุกคนไปเล่นเกมก่อนนะครับ กดเข้ามาการเล่นเกมจะมีหลากหลายเกมนะครับและในแต่ละเกมนะครับเราเนี่ยสามารถเล่นและสะสมในส่วนของเหรียญตรงนี้ได้ด้วยนะครับก็เดี๋ยวผมจะกดเข้าไปสักเกมหนึ่งนะครับในส่วนของรางวัลในการเล่นเกมพวกนี้เนี่ยเราจะไม่ได้นะครับนอกจากแต้มนะเพราะว่าแบบได้โทรศัพท์ได้รถอะไรเงี้ยมันก็น่าจะ เยอะเกินไปเนี่ยอย่างเงี้ย 1,000 บาทก็ไม่น่าจะได้นะครับเพราะว่ามันจะเด้งไปยังโฆษณาที่เขามาลงกับแอปนะครับแล้วก็กดปิดไปเลยนะครับนี่กดกากบาทปิดไปนะแล้วก็กดกลับออกมานะครับทุกคนและให้เรากลับไปที่หน้ากิจกรรมเหมือนเดิมนะครับเราจะเห็นว่าทุกการเล่นเกมเนี่ยเราจะนี่นะครับมันจะสะสมรอบเนาะก็ถ้าเกิดเราเล่นครบ20รอบนะครับเราก็จะได้400เหรียญตรงนี้นะครับ ก็มันขาด 5,000 ใช่ไหมถ้าเกิดได้400ตรงนี้แล้วก็จะเหลืออยู่เท่าไหร่เนี่ย 4,600 นะครับเหลืออีก 4,600 เนาะก็มาดูที่ภารกิจตรงนี้นะสะสมคะแนนตรงนี้นะครับกดรับภารกิจไปได้เลยนะครับ อีก 4,600 คะแนนเราจะหาได้อย่างไรนะครับ เดี๋ยวผมจะพาทุกคนมาดูเนาะ ก็สำหรับสังเกตนะครับเพื่อนๆลองสังเกตนะถ้าเกิดแอปที่มันได้ coin ไม่เยอะอย่างเงี้ยมันจะทำง่ายนะอย่างนี้นะครับเนี่ยอย่างเงี้ยทำง่ายนะครับแต่ถ้าเกิดแอปที่แบบว่าเราใช้คะแนนแบบหลักแสนแบบนี้นะครับที่มันได้คะแนนหลักแสนเนี่ยจะยากหน่อยนะครับก็ลองดูแอปนี้แล้วกันนะครับตัวอย่าง Lucky Pop นะครับ ก็ลองไปดูซิว่ารายละเอียดเขาให้ทำอะไรบ้างนะครับนี่ สำหรับ Lucky Pop นะครับ 4,600 คะแนนตรงนี้น่าจะทำได้ง่ายเลยนะครับหลักๆนะครับ สำหรับแอปนี้นะครับก็ถ้าเกิดเรา จะทำนะครับก็มากดนี่นะครับเริ่มรับภารกิจเพื่อรับเหรียญนะก็เขาจะให้เราไปดาวน์โหลดติดตั้งแอปนะครับล็อกอินเข้าไปในแอปเพื่อเล่นเกมเนาะหลักๆในแอปภารกิจในแอปนั้นเนี่ยครับก็คือเล่นเกมแล้วก็ผ่านด่าน50ด่านนะครับมีการดูวิดีโอสะสมนะครับนี่ตรงนี้อาจจะมีเท่าไหร่บ้างเนี่ยมี10ครั้งนะครับ10ครั้ง50ครั้ง100ครั้ง200ครั้งนะครับตรงนี้ก็จะได้ทั้งหมดอยู่ที่ 4,600 คะแนนนะครับก็จะสามารถเพียงพอต่อการถอนยอด6บาทนะครับแต่สำหรับใครที่มองว่ามันโหดไปนะครับเราก็ลองดูแอปอื่นเพิ่มเติมนะครับอย่างเจ้าตัว เดี๋ยวผมขอหาก่อนนะครับที่มันไม่เยอะอะอย่างอันนี้นะครับ Yaya Life นะครับ แอปนี้นะลองกดเข้าไปดูนะครับว่าเขามีเงื่อนไขอะไรบ้างนะครับ หลักๆก็สำหรับเจ้าตัวนี้นะครับน่าจะแค่ดาวน์โหลดติดตั้งแอปนะครับก็น่าจะได้ 7,200 คอยเลยนะทุกคนอันนี้ผมไม่แน่ใจนะก็ลองทำดูนะครับตรงนี้นะครับ แล้วก็มีแอปไหนอีกเนี่ยDragon Craft นะครับอันนี้ลองดูนะครับลองกดเข้าไปดูเนาะว่าเขาให้ทำอะไรบ้างนะครับ สำหรับ Dragon Craft ตรงนี้นะครับก็มีอะไรบ้างเนี่ย อันนี้น่าจะยากอยู่นะครับหลักๆเนี่ยจะเป็นการดูโฆษณานะครับที่จะง่ายนะครับอ่ะลองดูอันนี้สิ อันนี้ได้ 42,000 คะแนนนะครับ อันนี้ต้องอันนี้ทุกคนอันนี้น่าจะง่ายอยู่นะผ่านเลเวล6นะครับได้รับ 11,520 นะครับคิดว่าอันนี้น่าจะง่ายอยู่นะทุกคนก็นี่มากดดำเนินการตรงนี้ต่อได้เลยนะครับ เพื่อทำการดาวน์โหลดติดตั้งแอปล็อกอินเข้าไปเล่นให้ถึงเลเวล6นะครับก็ประมาณนี้แล้วกันนะสำหรับ แอปต่างๆตรงนี้นะสำหรับแอปตรงนี้จะได้เงินเยอะนะครับเพราะว่าเหมือนเราไปใช้แอปอื่นนะครับประมาณนั้นนะครับแล้วก็หลังจากที่เราเล่นเนี่ยเงินก็จะเข้ามาในนี้อัตโนมัติเลยนะครับหลังจากครบแล้วก็มากดถอนเงินได้เลยนะทุกคนมันจะเป็นยอด6บาทนะครับก็ถอนได้เลยนะครับถ้าเกิดจะสะสมถอนยอด75บาทนะครับก็ใช้อยู่ที่ 100,000 เหรียญนะครับบางคนอาจจะมองว่าเยอะนะครับกว่าจะได้75บาทแต่ก็ ลองหาแอปเล่นดูนะครับเพราะว่าบางแอปเนี่ยก็ได้คะแนนง่ายมากๆด้วยนะครับก็ฝากไว้ด้วยละกันนะสำหรับ TapCoin นะครับเพื่อนๆคนไหนที่ยังไม่เคยเล่นก็ ลิงก์อยู่ใต้คลิปนี้นะครับก็สามารถดาวน์โหลดติดตั้งแอปกรอกเบอร์รับเงินเริ่มต้นฟรีได้เลยนะครับ1บาทเนอะแล้วก็ยอดต่อมาเป็นยอด6บาทนะครับที่สามารถถอนได้นะครับแล้วก็75บาท150 300 750ตรงนี้ก็อยู่ที่ความขยันของแต่ละคนอีกทีหนึ่งนะครับสำหรับสายฟรีก็อาจจะต้องเล่นขยันเล่นหน่อยนะครับถึงจะได้นะครับก็วันนี้ไปแล้วครับสวัสดีครับ